ย้ำนะครับ อันนี้คือประกอบคันใหม่ของ Someday Roleplay นะ มันลอกแบบมาจากประมูลเว้ยของผมอะของผมอะขับประมูลคันนี้แหละ Aston Martin นะครับ เป็นประมูล tier ประมูลนะ แต่อันเนี้ย tier ประกอบ tier ประกอบแต่ความแรงแรงกว่าประมูลไอ้เหี้ยปะ boost เบรกสองช็อตสองแปดแล้วเห็นปะสามร้อยเห็นปะเห็นปะ boost เบรกแค่สองช็อตเมื่อกี้ สามร้อยแล้วเห็นปะยืนพื้นสามร้อยอะ ดูดิอะ สามร้อยกี่วินับเอาโอ้โห สามร้อยกี่วิเมื่อกี้นับเอาดิเอาไม่ตกด้วยเอาไม่ตกด้วย เดี๋ยวซับแบบนึง
เบาะ
ขับขวาครับขับ
อันนี้
พี่ชาย
ขวาครับขับขวาครับเตะครับ
เอาขับขวาเหรอ ผมอะไรขวาเอ้ยนั่นรถนั่นรถเอเชียเหรอ
ครับผม
รถยุโรปมั้งครับ
ตรงตรง
อ๋อทำไมมันผมอะไรขวาวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวมานะ มาทุกคน เริ่มจาก
เยอรมันครับพี่
คือรถเอาง่ายว่ารถเองกับรถพี่เหมือนกันเว้ยแต่แบบ
ครับ
มันมันคนละแบบ tier ของพี่ tier ประมูลไงอันนี้ tier ประกอบ
ใช่เหรอ
อ๋อใช่เหรอครับพี่
ใช่ใช่ดูดูป้ายทะเบียนดิ พี เอ็ม เอส ดี อ่ะ
โอ้ย
เห็นป่ะคุณดู
เออ
เริ่มจากโมเดลนะครับ Aston Martin เหมือนกัน
ทะเบียนทะเบียนเอสดีวะเนี่ย
กันเลยนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวนะของเองมันชื่อมันเขียนว่าอะไร
เอ้ยโมเดลเดียวกันเลยป่ะพี่ชาย
Aston Martin ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อก็คือชื่อเองตอนเบิกมันเขียนว่า Aston Martin ใช่ไหม
นะครับครับ
อ๋อโอเคโอเคก็คือโมเดลเหมือนกันนะครับแต่ของผมมัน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 ใหญ่กว่านะครับอ่า ไฟท้ายก็เหมือนกันนะเห็นปะไฟท้ายท่อทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับอ่า คันนี้นะครับ รถประกอบนะครับเมือง Someday นะครับ ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ โอ้ยเฮีย อันนี้รถประกอบนะครับเมือง Someday นะครับมึงดูความแรงของแม่งไหวยัดแม่ไอ้สัตว์ มันใช่เหรอวะคนดู มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอ เล่นในเมืองสองเจ็ดสองแปดอ่ะยืนพื้นอ่ะสามร้อยอ่ะ boost เบรกอ่ะดูเลี้ยวดิเอา ดูเลี้ยวดิดู boost เบรกดิเห็นปะมันไม่ต่างอะไรกับประมูลเลยเว้ยคันเนี้ยผมบอกเลย มันมันไม่ใช่อ่ะ อันเนี้ยโมเดลชนไม่ปิวด้วยอ่ะ โมเดลชนไม่ปิวด้วยของเราไม่ปิวนะ อ่ะดู boost เบรกนะ ดูนะอ่ะ boost เบรกสามสามไอ้เหี้ย boost แค่ช็อตเดียวอ่ะสามสามมัน double clutch อ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลี้ยงเกียร์เลี้ยงอะไรหรอก เปลืองตังค์ไอ้เหี้ยไม่ต้องเลี้ยง ดูเลี้ยวดิ ชนคนชนคนตายได้อ่ะคันนี้อ่ะ อันนี้คือเอาแค่แบบ boost เบรกก่อนนะในเมืองก่อนนะไม่ต้องไปพูดถึงบนเขาบนห้วยนะไม่ต้องนะ อย่าเพิ่งพูดถึงไต่นะ ดูเลี้ยวดิ เสียงท่อนะ อ่ะชนตำรวจกระเด็นอ่ะง่ายๆเลย โมเดลเหมือนกันอ่ะแต่อันนี้มันผิวกว่าเพราะมันเล็กกว่า ดูเลี้ยวดิ เลี้ยวไม่ต้องเบรกอ่ะ เลี้ยวไม่ต้องเบรกเลย โอ้โหน้ำหนักมันหนักกว่าคันประมูลอ่ะง่ายๆเลย ความแรงก็เด้งเนินสบายๆอ่ะดูดิอ่ะ ไม่ปัดไม่อะไรเลยอ่ะอ่ะดูดิ นี่คือรถประกอบคันใหม่ของ SOMEDAY นะครับผม ที่ลอกคราบมาจากประมูลนะครับ ชื่อเหมือนกันนะแอตตาโอ้โหดูความแรงดิ มันใช่เหรอวะเฮ้ย มันใช่เหรอ นายกเหี้ย สัตว์ มันใช่เหรอวะ มึงดูดิบูทเบรกอะสามร้อยสามสิบแบบสบายๆเลยอะ ย้ำนะครับอันนี้คือประกอบคันใหม่ของ SOMEDAY Roleplay นะ ดูดิ มันลอกแบบมาจากประมูลเว้ยของผมอะของผมอะขับประมูลคันนี้แหละ Aston Martin นะครับ เป็นประมูล tier ประมูลนะแต่อันเนี้ย tier ประกอบ tier ประกอบแต่ความแรงแรงกว่าประมูลไอ้เหี้ย เออดูดิอะ boost เบรกแค่ช็อตเดียวก็สามร้อยแล้วอะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลี้ยงเกียร์ไม่ต้องพูดถึงเลี้ยงเกียร์ครับไม่ต้องพูดถึงเลี้ยงเกียร์เลย double clutch อะไรมาหมดอะ มึงดูดิอะทางตรงสามร้อยเย็นพื้นอะ ไอ้เหี้ย ดูเบรก ดูเบรก ไม่สะบัดเลย ว่ามันมันมันเกินไปครับมันเกินไปมันเกินไปหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะ nerf หรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครนะครับเล่นแก๊ง SOMEDAY นะแล้วแบบ กำลังหารถเล่นสักคันหนึ่งนะ กำลังหารถเล่นสักคันหนึ่งที่สามารถสู้ประมูลได้นะครับ ย้ำนะครับ ใครที่อยู่ SOMEDAY นะครับกำลังหารถหนึ่งคันเล่นนะครับที่สามารถ สู้ประมูลได้นะครับย้ำนะว่าสู้ประมูลได้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ นี่เลย คันนี้เลยครับ ความถึกไม่ต้องเทียบเทียบครับคุณดูความถึกกับมัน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 เท่ากันครับ หนึ่งทีนะ หนึ่งทีแล้วนะ สองที สามทีพังครับเท่ากันหมด เอาง่ายๆว่าแบบ คือไอ้เหี้ยมันใช่ใช่ครับเนี่ยเห็นป่ะน้องน้อง ธนวัฒน์เนี่ยดูออกก็คือมันหนักกว่าด้วยใช่ครับทรงมาดูหนักกว่าด้วยใช่ครับ ใช่ มาดูหนักกว่าด้วยครับคือผมจะบอกว่าใครที่เล่น Someday อ่ะแล้วแบบไอ้เหี้ยแบบ ไม่อยากประมูล กลัวเพราะว่า Someday อ่ะหนึ่งแก๊งอ่ะมันสามารถมีประมูลได้แค่ได้แค่สิบสิบสองคันใช่ไหมอ่าถ้าเกิดแบบคิดว่าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีตังค์ประมูลว่ะไอ้เหี้ยประมูลคันหนึ่งก็ร้อยล้านและร้อยห้าสิบล้านและอ่ะสองร้อยล้านและคัน top top นะครับ Aston ผมเท่าไหร่แปดสิบล้าน นะครับไม่ไม่ไหวไม่มีตังค์ประมูลนะครับไม่ต้องประมูลหรอกมึงซื้อคันนี้ไปขับก็ได้รถประกอบนะครับถ้าเขาไม่ nerf นะ ถ้าเขาไม่ nerf นะคันเนี้ย โคตรเหมาะนะครับ ดูความแรงนะ user ดูต้นนะ ดูดิ ขับแป๊บเดียวสองแปดแล้วอะ ไม่ต้องพูดถึง boost เบรกนะอ่ะสามร้อยแล้วเห็นปะ ขับสี่วิสามร้อยนะครับ ถ้าใคร boost เบรกช่ำๆนะครับเลี้ยงเกียร์เป็นๆนะ ใครเลี้ยงเกียร์เป็น boost เบรกเป็นนะครับมึงไหวสบายในเมืองคันเนี้ย น้ำหนักดีด้วยนะครับไม่ไม่ยกไม่ลอย เสียงท่อก็เท่ เออ อ่ะดูดิอ่ะมันเล็กแล้วมันพิวด้วยเว้ย เอาง่ายๆนะ Aston ผมมาประมูลอ่ะน้ำหนักเบากว่านี้มันลอยมันเลี้ยวมันแล้วมันยกเว้ยมันกากอ่ะเอาง่ายๆเลย เออ เสียงท่อก็แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูคันนี้ดิอ่ะ ดูดิอ่ะ แล้วถ้าเกิดถามว่าพี่ดอมครับพี่ดอม น้ำหนักรถที่มันหนักกว่ามันดียังไงพี่ดอมน้ำหนักที่มันหนักกว่าเนี่ยมันดียังไงใช่ไหม เวลามันเลี้ยวเวลามันอยู่ในเมืองอ่ะในในเมืองอ่ะเนินมันเยอะใช่ไหมล่ะแล้วยิ่งน้ำหนักมันดีอ่ะโอกาสที่มันจะลอยหรือว่าจะสะบัดมันไม่มีเลยถ้าเกิดเทียบกับรถถ้าเกิดเทียบกับรถเบาๆอ่ะนะครับ Aston ผมแบบแบบกากไปเลยอ่ะ ถ้าเกิดเทียบกับคันนี้อ่ะ เออ อ่ะดูดูดู boost เบรกเนี่ย เห็นปะ boost เบรกสองช็อตสองแปดแล้วเห็นปะสามร้อยเห็นปะเห็นปะ boost เบรกแค่สองช็อตเมื่อกี้ สามร้อยแล้วเห็นปะยืนพื้นสามร้อยอ่ะ ดูดิอ่ะ สามร้อยกี่วินับเอาโอ้โห สามร้อยกี่วิเมื่อกี้นับเอาดิเอาไม่ตกด้วยเอาไม่ตกด้วยสามร้อยไม่ลงครับยาวตลอด มันใช่เหรอ โอ้ยเฮีย สามสิบล้านอะ ผมมีเฮียกูบอกเลยคันเนี้ย ไม่สะบัดไม่สะบอบ อะไรทั้งนั้นอะ เล่นล่ากในเมืองอะสบายสบายอะ ดูดิดูเลี้ยวดิ ง่ายๆอ่ะ ผมบอกเลยนะคนดู ถ้าคันนี้อ่ะไปอยู่ในมือของคนที่แบบอ่ะเช่นเช่นกูก็ได้อ่ะมาอยู่ในมือกูอ่ะ ถามตรงๆนะ ถ้าเกิดผมเจอพวกประมูลอ่ะผมไม่กลัวนะนะครับผมไม่กลัวผมผมวัดเลยเนี่ยผมปืนบวกสามเนี่ยผมวัดเลยผมผมไล่กระทืบเลยอ่ะผมไล่ไล่เคสเนี่ยผมแบบไล่ยิงเลยเนี่ย ผมไล่วัดเลยไอ้เหี้ยผมไม่กลัว ไอ้เหี้ยความแรงไม่ได้แพ้ครับ ดูดิดูเลี้ยวดิอะ ความแรงไม่ได้แพ้ครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้แพ้อันนี้โง่เองสะบัดโง่เอง ความแรงไม่ได้แพ้ประมูลนะผมบอกเลย อันนี้ไม่ได้อวยด้วยนะครับ แล้วก็หน้าหน้าไต่ได้นะครับเนี้ยไต่ได้แหละแอตตามันไต่ได้ โอ้โหแล้วไต่ง่ายจัด อ่ะดูนะ ดูนะ ดูไต่ดิ ดูไต่ดิ ดูดิ ดูไต่ดิเอา เอาเอา ดูดิเอา เอาเอาดิ ดูดิ สามสิบล้านเอาไม่เอาอ่ะ เอา ดูบูทเบรกดิอ่ะ อ่ะบูทเบรกอ่ะ อันนี้บูทไม่ขึ้น ดูเดียวดิ สามสิบล้านเอาไม่เอาอ่ะ กล่องหมดแล้วด้วยเฮีย อีเฮียมันใช่ป่ะ ไอ้เฮีย สามสิบล้านเอาไม่เอาอ่ะ นะครับ อันนี้คือรถประมูลเอ้ยรถประกอบคันใหม่ของ SOMEDAY นะ นะครับ แปดสิบล้านมีอายอ่ะผมบอกเลย ดูดิ บูทเบรกสามช็อตอ่ะสามร้อยอ่ะขนาดเกาะครึ่งขนาดเกาะครึ่งหลอดนะเห็นปะเกาะครึ่งหลอด เออ ไอ้เหี้ย ดูเอาอ่ะไอ้เหี้ย น้ำหนักดีกว่าใช่ครับน้ำหนักน้ำหนักมันดีกว่าใช่สำคัญเลยคือน้ำหนักมันดีกว่า ผมจะบอกอะไรให้นะคนดู ถ้า ถ้ารถประกอบวิ่งได้อย่างเงี้ย ประมูลก็ประมูลเถอะเอาจริงๆเลย จริง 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 เห็นปะไอ้เชี่ย speed ต้นสามร้อยอ่ะมันมีเหรอวะเย็ดแม่ ดูดิ สามร้อยง่ายจัดอ่ะมันมีเหรอวะ ขับสองวิสามร้อยอ่ะไอ้เหี้ยใช่เหรอ เห็นปะ หาว่าอวยไอ้เหี้ย น้ำหนักก็ได้อะไรก็ครบหมดอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ย น้ำหนักก็ได้อะไรก็ครบอ่ะ เนี่ยสามร้อยแล้วเนี่ย เอาง่ายนะในเมืองอ่ะถ้าถามว่าคันเนี้ยยืนพื้นเท่าไหร่ใช่ปะ สองแปดถึงสามร้อยยืนพื้น อ่ะ ผมตีให้คร่าวๆเลย สองแปดถึงสามร้อย นะครับ เลี้ยวเลี้ยวครบต้นดีปลายไหล ไต่ขอบได้ครบแล้วตอนเนี้ย ใช่ครบแล้ว ไหนปะ เออ พอเลยกูไอ้เหี้ย เนี่ยสามร้อยอะไรหรอปะ แป๊บเดียว ชิวๆ แล้วของน้ำหนักรถอะต้องไปกากกันเอาเองเพราะว่าบางคนนะขับรถน้ำหนักหนักบางคนขับรถน้ำหนักเบามันมันมันอยู่ที่คนขับอะครับหลักๆอะ เออเห็นปะสามร้อยแล้วเห็นปะ สามร้อยแล้วเห็นปะขับแป๊บเดียวสามร้อยแล้วอะ ดูเลี้ยวดิ ดูดิ สองเจ็ดมันเด้งเนินมันบูทเบรกอะไรมันครบละ แล้วก็ถึกด้วยคุมง่ายด้วยอะ อะไรอีกอะ อะไรอีกเจ้าอะไรอีก มันครบหมดแล้วผมบอกเลย เออ รถพี่ดูกากไปรอเลยอะน้อง คันนี้ของปะเอของประกอบครับอันนี้อันนี้รถประกอบครับรถประกอบรถประกอบ